สวัสดีครับทุกทุกท่าน ตอนนี้หว่านข้าว มาหว่านช่วยนานะครับ ตอนนี้เพื่อนไปเอาข้าวเปลือกมาเสริมอยู่นะพัก เดี๋ยวระหว่างพัก ผมก็จะทำการ หาของกินไปด้วยนะ เพราะว่าแถวนี้เคยมีเห็ดออกนะครับ จะเป็นต้น พวกต้นยูคานะเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งยูคาเห็ดผึ้งหวานผสมปนเปกันไปพี่น้อง เพราะว่าคุณปุ้ยเขาก็ได้ไปแล้ว เดี๋ยวผมโชว์ก่อนคุณปุ้ยเขาได้เยอะขนาดไหน ใช่ของเจ้า นี่ปะ เฮ็ดยังนี่ดำๆเก็บมาอย่างนี้
ฮะ
กินบ่ได้ได้หันเลย
เอาบ่
ว้ายเพิ่นนี่หาแนวเฮ็ดทั่วที่ไปทีม โอ้ ฆาตกรรมกันแล้วนี่
อันนี้นี่นี่
เออบ่แม่นไป
อ่ะ
เอามาเลาะทางนี้
อุ้ย
ยัง
อะไรนั่นน่ะ
ใส่
นั่น
กินได้อยู่บ่ หรือแม่นเลยนี่ดิ อันดิ นั่นดิเห็นเลย โอ้โห ไปถ่ายบ่ของเจ้าบ่
อู้
ปะเนี้ยยาตัว มา ไปจะไหนไปจะไหนเอาบ่สู้มาทางนี้ทางนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอีกดอกด้วยมุน ไปสองดอกสามดอกไหม
เจ้าเห็นดอกใด อ่ะเอาตั้งกล้องก่อนเอาไผเห็นเอาเดี๋ยวจะเพิ่งเข้าไปเจ้าเห็นหม่องใด เจ้าเห็นจะได้อ่ะ
นั่นดิ นี่เด้ เนี่ย
เออ
จับโจไปแล้วสองดอก
<laughs> นี่ข่อยเอาดอกนี่ข่อย เจ้าเด้
อย่าสิเขาเอาเขาดอกนี้กับดอกนี้ไหน
นี่บ่ เออเอาเอา เอาจกดึง
เฮ้ย
อุ
เอ้
้
ย
ยทุกท่าน
นี่เห็นไหมนี่
ฮะ
เนี่ย
พูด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 อยู่น้ำใหม่ๆพูดพูดพูด
เอ้ ย โอ้
อืนเห็นบ่
โอ้
อู้ดอกตึงๆเลย ว้าว เดี๋ยวขั้นแรกผมก็เอาอันนี้ก่อนครับ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง ทุกท่านดูนี่ อ้าว my god ต้มแล้วก็ ไม่ใช่เห็ดผึ้งยูคาบ่แม่นอยู่บ่วะ
แมน
บ่
แมนแล้ว
คือดอกใหญ่ดอกตึงแท้ อ๋อ แต่สะอ่อนขนาดพี่น้อง ว้านี่เอาเอาไปต้มแล้วก็แกงหรือว่ากินกับเจียวนี่แซ่บขนาดได้นี่เห็ดขม ไป โอ้ยขาหัก บ่ได้มีอุปกรณ์เนาะมาบ้านเขา แต่ก็พอได้กับเขาไปกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ใส่ โอ้น้อยๆก็เห็นเนาะเจ้าเนาะใส่นั่นน้อยๆอีกข้างๆเห็นบ่
อ่า เห็นสิ
นั่นแหละเคี้ยวกรึบกรึบ
เดี๋ยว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 
พูดพูดเทิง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 พูดกรึบกรึบพูดเทิงพูดพูดพูดอยู่ทางหน้าพูดอยู่เทิงพูดว้า
อย่าได้นี่นี่ อ้าวเหยียบตีนก็มี
พูดหนักกรุบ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 เร็วเร็วเร็ว
นี่แล้วคุณ
เรือตกหมดเลย
ฮะ
เออ
อุ้ยเอาใส่ใส่คุใส่คุ ฮิฮิว ได้กินแล้วเห็ดปีนี้ทุกท่านถึงจะเป็นเห็ดขมก็กินได้นะครับอร่อยกรุบกรับ
อ่ะถือเดี๋ยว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 
จ้ะจ้ะ
บอก บอกเคล็ดลับเข้าไป
เคล็ดลับคือ
เคล็ดลับแกงบ่ให้มันมันมันขมเห็ดอะไร
ต้ม น้ำนึ่งแล้วก็แกงใส่เห็ดฟาง
ต้ม ต้มหนึ่งน้ำแล้วก็แกงผสมกับเห็ดฟาง บ่มีขมเลยแม่นบ่
บคม
นี่สูตรพี่น้อง บาด
นะคะ
เต็มถังเลยนะคะ ทางคุณคุณแม่บอกว่ามีเยอะนะคะ ลองเดินไปดูสิครับ
ไว้ห่างใจค่ะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บข้างในพุ่นอุ้ยเอาไว้ไล่ไปก่อน อุ้ย ครับ แมน
โอ้
ไหน <laughs> พูนเรื่องพูนพร้อม
โอ้
เอาเอาเก็บซะก่อนเก็บเห็ดซะก่อนจังหวานเขา อ่ะซอยกันก่อน
เอออย่ามาใกล้เด้อขี้กันเด้อ
กึ๊บ
ถ้าจะมาใกล้ก็อย่ามาใกล้เด้อวะ ขี้กันเด้อ
ปาดบุงพุ่น
มือมือตีนไหน
เออเอาไม้เคี่ยวก็ได้ลูกพี่เอ้ย ฮะ
หน้าโน่สะอาดแต่กระลายกับจักกันฮะ
เนี่ยเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอยู่หน้าทางพุ่น
เพราะว่า
เบิ่งพี่น้อง
มันออกมาข้างไล่ข้างหน้า
ปาดเบิ่งพี่ปาดดอกตึงๆตุ้มๆพี่น้อง
เมื่อวานเมื่อวานเราเดินหาไม่เห็นนะคุณ
เป็นคุเป็นถัง
มันออกเมื่อคืนได้เลยนี่
สะออนเห็ดเดี๋ยวพี่น้อง
คอขาดบาดใจ อ่ะไว้ไว้ต่อ
อ่ะ
รถหน้า
เออเอา
เอาไปเชื่อไว้
กึบ ไป
เก็บไว้เหรอ
นะพักเบรก
ถ้าเบรก
<laughs> อุ้ย เกือบเกือบถังนะเกือบถังปูนนี่ เต็มเลย
เห็ดมีแต่ดอกงามๆกิน
แต่แบบตุ่มๆเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะเพิ่นเอา เป็นกองเอาเนาะอยู่เพิ่นว่า เฮ้ยนี่เนี่ย ร่องรอย เดี๋ยวเราอ้อมไปทางพุ่นก่อน เดี๋ยวค่อยต่อ นะวานเข่ากันก่อนวานเข่าก่อน ฝากนูนมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปส่องเดี๋ยวไปส่องดูเนาะ
อืม
เพราะว่าฝั่งนู้นเพิ่นบอกว่าฝั่งนู้นก็ออก ที่เป็นฝั่งยูคาฝั่งพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวเราวานเข่าก่อนเดี๋ยวเรามามาต่อคลิป มาต่อคลิปเห็ดนะครับเดี๋ยว ถ้ามีกระโพดโพ่อะไรไปเนาะ ไปเดี๋ยวค่อยไปแบกกระสอบเขาคราวหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาต่อ ไหน
เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
โมเมน โมเมนเห็ดนะ
<laughs> บ่แม่นบ่อันนี้บ่
เห็นหรือยัง
อันนี้เห็ดผีเบื่อ
เห็นหรือยัง
นี่ไง
เห็นแล้วตรงไหนอีกแล้วตรงไหนอีก
นี่ไง
เอ๊ะ
นี่ดิ นี่ดิ
เอ๊ะ
แม่นหรอวะ
แมน
แล้วก็
ตรงไหนอีก
เบิดแล้วคอยเห็นซ้ำนี้ อ่ะคอยเห็นซ้ำนี้ อ่ะไปเลาะ เลาะหาเห็ดกัน อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะแซบหลีเด้ออ่าฮะ มีบ่ เฮ้ยใส่ตรงนะ ฝั่งพุ่นมีบ่วะ ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยข้ามฝั่งเลาะฝั่งนี้ก่อน ดินมันแห้งเด้แต่ไปมองชื้นๆอ่ะ
ใช่
ที่เป็นแบบชื้นๆน่ะ
คุณทางคุณ
ไป หาบ่เห็น ดินแห้ง ไปฝั่งชื้นๆเหรอเก็บมาโลด
ตรงนี้อีกดอกนึง
เอองามก็งาม ย่างมาแล้ว บ่มีหันหลังกลับ บ่มันเน่าแล้วค่อยเห็นอยู่ อย่ามาหลอก เออ เฮ้ย เฮ้ย ยังอยู่ปะ โอ้ น้องตุยแล้ว นี่อะไรเนี่ย เห็ดไอ้นี่เยอะเนาะกลมๆน่ารักดีน่ากินแต่ว่ากินไม่ได้ นะ มืดแล้วไป บ่เห็นแล้ว อ่ะตอนนี้หว่านข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะทำการเก็บเห็ดก่อนเดี๋ยวสายหลุด
อืม
มาก่อนเดินทางกลับพอดียางเห็น เห็นเห็ด อย่าเฝ้านอน
โอ้
คอยรีบเท้าถอนฮ้อนแล้ว
ฮอดแล้ว
ฮ้อนแล้วนี่ด้วย นี่ด้วยเออสองสามดอก ไปตื่มกันนู่นนู่นข้างในนู่นอีกสามไอ้ยะ
อ้าว อ้าวตรงไหน โอ้คือแอบดีแท้
นี่เลย อะไร
มองไม่เห็นโอ้
อะไร
โอ้
อีกละ ฮอต ไปไปครับ หมดแล้ว สรุป
สรุป
คือได้เห็ด
นี่ไง
อะไรเนี่ย
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่สรุป
สรุป
นี่ครับ เห็ดมือนี้ ผลงาน ก็พอได้อยู่ได้กิน พอได้แกงอยู่นะ แกงสามเทื่อผมได้พี่น้อง
ไม่ได้เห็นข่าวด้วยนะเห็นไหมฮะ
นี่เราเห็ดอะไรเนี่ย
ฮะ
โอ้เห็ดดินนะนี่
ที่เขาบอกไงว่าให้ไปเอา
เห็ดดินออกแล้ว
ก็ไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไรจะไปบอกว่าให้คุณไปเอาเมื่อกี้คุณไม่ไปเอง
โอเค bye bye ครับได้แล้ว bye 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 ได้เห็ดมือแกงแล้วพี่น้อง
นั่นเลยใช่ไหม
ยังอีก
อะไรขาวๆ
โมแมนโมแมนโอ้ยร้อนเลยเจ้านี่หวัสดีวัยรุ่นโอ้โหอ้าว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนี่เห็ดอะไร
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับหลังจากได้เห็ดเอียงอีกละสูโอ้สิจบคลิปก็บ่ได้จบใส่
อะไรขาวๆค่ะ
โอ้เห็ดผีเบื่อ
ฮะ
เห็ดผีเบื่อโอ้มาแต่เนี่ยนี่ละเจ้าโอ้ยไปดีกว่าครับทุกท่านขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคลิปวันนี้เราก็พอได้เห็ดได้แกงอยู่นะครับเป็นเห็ดผึ้งยูคาหรือว่าบางที่เขาก็จะเรียกว่าเห็ดขมยูคาเนาะนะครับมีสูตรในการทำแล้วแบบไม่ขมนะคุณน้าบอกว่าให้ต้มก่อนหนึ่งครั้งแล้วไปแกงผสมกับเห็ดฟางนะครับแกงผสมเห็ดฟางรับรองไม่มีขมผลว่าโอ้พี่น้องนะนี่ก็ถือว่าเป็นสูตรเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้าสวัสดีครับจ้าเจี๊ยจ้าเจี๊ยเจี๊ยยูคาจ้า
อายุกันเรียกเนาะ
อ๋อ
บอบอบอยัง
เรียกเรื่องรอไปแล้วอาทิตย์
แถวให้มาทันเหรอ
พอเลยอยู่ข้างกับแม่เด็ก
เนี่ยหมอเราเว้ยเงี้ยนึงนะ
อันยิ่งนะ
โอ้เนาะเออมาเด็ด
อ๋อเนาะ
อืม
โอเค
พากันมาที่สิลือนี่
จริงนู้นแต่จึ๊ก
กา
มาแต่บ้านก้าเออค่อยกับบ้านเข้าก็หาแล้วนี่
เหมือนกัน
<laughs> โอเคไปก่อนดีกว่านะครับทุกท่านโอ้ลำลาตั้งหลายรอบแล้วพออีหยังอีกวันนี้
คุณคนเนี้ย
อีหยังอีกล่ะโอ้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 ท่านี้เบิ่งมือเด้อพี่น้องเออเออเออเอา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 แล้วซะให้มันเบิดแล้วบ่ระวังระวังเออเอาปิดคลิปซะเจ้าคันบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ก่อนกลับ ดาวสุดท้ายว้าวว้าวพอแล้วพอแล้ว